안녕하세요입니다
ยังไงวันนี้
Today we are going to performing at T-pop Concert Fest two.
คนดูเต็มเลยฮะหันไปดูครับ หมายถึงตอนตอนโชว์ตอนโชว์ เดี๋ยวรอทีมงานเซตดนตรีนะฮะแล้วก็ ต้อง blocking กันแล้ว ต้องใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าครับ ไปดูกันเลยฮะ
มากครับสถานการณ์ตอนนี้
โอ้ย
เตรียมปล่อยแล้วฮะเตรียมปล่อยแล้วสถานการณ์ห้องเครื่องผมกำลังปั่นป่วน
ซึ่งเราใกล้จะถึงหรือยัง
อีกห้าร้อยเมตรอะ
มันแค่เลี้ยวข้างหน้าก็ถึงแล้วอะ
อืม
มันเท่าไหร่
เออ
ตอนนี้
ครับรายงานสถานการณ์ครับ
สภาพแวดล้อมค่อนข้างที่จะไม่เอื้ออำนวยให้เราไปถึงตามระยะทางหรือตามเวลาที่เราต้องการ แต่ว่า สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือ สู้ๆให้กำลังใจตัวเองกันสักหน่อยครับ
กำลังใจนะคะทุกคน
ไม่แต่มันมันคิดไว้แล้วแหละเพราะว่าวันนี้เราจะเปิดตัวจากจากรถตู้
อ่า
จะวิ่งลงไปเลย ถึงแล้วเราสวัสดิภาพครับ ก็ เตรียมตัวที่จะขึ้นแล้วไม่ถึงอีกประมาณสิบนาทีเท่านั้นนะฮะก็ขจัดทุกอย่างทิ้งไปเรื่องที่เราพูดกันเมื่อกี้นะฮะเราไม่ให้กังวลแล้วไปเจอกับคนดูเลยฮะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เราจะเป็นคิวต่อไป
เลยเหรอ
หรือเปล่า
สู้นะครับ สู้นะครับ ลุยครับวันนี้ครับ สนุกแน่ เต็มที่เต็มที่ ออกไปลุยกันในสามสองหนึ่ง
ขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหม
เก่งมากเก่งมาก T-Pop Stand
โอเค ปลอดภัยยัง
โอเค ปลอดภัยขึ้น
รู้สึกปลอดภัยแล้ว
สบายใจแล้ว เห็นทุกคน joy แล้วก็โอเค พร้อมจอย อยากอยากรู้ว่าทุกคน joy แค่ไหน ร้องท่อนฮุกเพลงต่อไปตามพวกเราดัง ๆ ได้ไหม
เฮ้ย เพลงต่อไปเพลงอะไรอ่ะคุณอาร์ตี้
ทดสอบทดสอบ เพลงนี้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับแก
เฮ้ย
เฮ้ย
สนุกมาก
สนุกมากครับผมมันมากมากมันเหมือนทุกๆครั้งที่มาครับ
ใช่ใช่ ใช่
ขอบคุณงานด้วยก่อนดีกว่าขอบคุณ T-POP Concert Fest มากๆนะครับ
ใช่ครับขอบคุณมากๆครับ Thank you very much ครับ
ครับ
เป็นงานที่เราตื่นเต้นที่ที่ได้มาเล่นทุกครั้งเลยตั้งแต่ปีที่แล้วขอบคุณมากๆที่ให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งของงาน
ใช่ใช่ใช่ ทุกครั้งครับ
ขอบคุณนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้
ถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกเราก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่กดไลค์ที่คอมเมนต์รูปเธอไว้แค่เป็นห่วงเธอมากๆอยากรู้เรื่องเธอก่อนใคร